สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับวันนี้รีวิว อีกสักหนึ่งคันนะครับ สวยๆอีกแล้วนะครับ อันนี้มาทำหุ้มเบาะนะครับ แบบสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ อันนี้รถเก๋งน่ารักน่ารักมิตซูบิชิมิราจนี่ครับ มิตซูบิชิมิราจนะครับผมถ่ายให้ดูรอบๆคันก่อนนี่ นะครับมิตซูบิชิมิราจนะครับ นะ เข้ามาปุ๊บนะช่วงบ่ายๆ นะตอนนี้เวลาก็ประมาณ4 โมงเย็นนะครับ เราก็ทำเสร็จแล้วใช้เวลา 3-4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ใกล้ๆนะฮะคันนี้ทำหุ้มเบาะแบบสวมนะแต่ตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ เป็นสีชาด้ายเย็บสีแดง นะมาพร้อมกับปูพื้นนะฮะตัวหนาสีดำด้ายดำนะครับ นี่ หุ้มเบาะตัวนี้สีชานะครับ สีชานี่โทนยุโรปนะเย็บด้วยด้ายแดงนะครับนี่รูปแบบของเราการดีไซน์ออกมาใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะครับเนี่ย เลือกสีหนังได้เลือกรูปแบบการเย็บได้นะครับ เราเป็นโรงงานโดยตรงนี่ใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้ ตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับ กระชับตรงรุ่น ไม่ย้วยไปย้วยมานะครับ แล้วหนังเราที่ใช้ก็จะเป็นหนังลามิเนต หนังลามิเนตคืออะไร นะครับ คือการประกบฟองน้ำ5 มิลลงไปข้างล่างนี่ แล้วก็มีผ้าทีคอร์ดเนี่ยนะนี่ก็เรียกผ้าทีคอร์ดกันปริแตกนะครับเขาเรียกว่ากันสลิปนะฮะฉะนั้นด้านหน้าสัมผัสทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือจะเป็นลามิเนตด้วยฟองน้ำและก็มีผ้าทีคอร์ดรองทั้งหมด ฉะนั้น ท่านไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เวลาใช้งานไปว่าจะมีอาการปริแตกอะไรเงี้ยเรากล้ารับประกันให้ถึง 3 ปีเต็มเลยนะครับ นี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มิตซูบิชิมิราจเดี๋ยว ด้านหลังนะครับ หลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ รุ่นนี้เนี่ยเบาะเนี่ยนะครับจะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วน หลังนี่แยก 6 4 สามารถที่จะพับได้นะครับเนี่ยสามารถที่จะพับได้พับให้ดูนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะฮะแยกพับลงไปอย่างนี้นะฮะเพราะว่านี่จะเป็นตัวล็อกอยู่ข้างหลังแยกส่วน นะครับ สามารถที่จะพับเนี่ยนะครับ แยกได้อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ พับลงไปได้ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ นี่ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับล็อกเข็มขัดนิรภัยเนี่ยเราก็เว้นตรงนี้ช่องตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะทำงานได้ต่อไปก็ บังคับให้ใส่ belt เด็ก belt อะไรนี่เราก็สามารถที่จะยกมาตั้งนี่ได้เลยนะครับ ตรงเข็มขัดใช้งานได้ ไม่ใช่เราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะซื้อ มาถึงก็แปะแปะแปะไว้ย้อยไปย้อยมาไม่ใช่นะครับ ของเรานี่ตัดตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่ารถท่านจะเป็นรุ่นไหนนะครับ เราจะตัดตรงรุ่นเลยนะครับ มานี่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะอันนี้ด้านคนขับ นี่ครับ มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นตัวสวมนะฮะท่านชอบสีไหนอย่างไรเราจัดให้ นะครับ นี่แล้วก็ดูปูพื้นด้วยนะครับในปูพื้นนี่ตัวหนาแล้วก็จะมีแผ่นอลูมิเนียมนะฮะกันสึก ถ้าเป็นพวกพลาสติกเนี่ยนะฮะพวกนี้ก็จะหักง่าย แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมนี่ใช้ทนกันเลยนะครับอลูมิเนียม แล้วเราก็ทำกระเป๋าใส่สองข้างไว้เสียบโทรศัพท์นะครับ นะแล้วก็มีตัวล็อกด้วยนะครับเนี่ยตัวล็อกนะฮะไม่ต้องห่วงลูก เราออกแบบไว้นะครับ ให้ตรงกับการใช้งานมากที่สุดนะครับ แล้วก็คุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับ นะท่านติด ตั้งกับทางร้านนี่รับประกันนะฮะใช้กันยาวๆลืมๆกันไปเลยนะครับ ข้อสำคัญคือชุดสวมไม่เสียเบาะเดิมนะครับ วันหนึ่งไม่ใช้ถอดไอ้สวมออกของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม ร้านเราอยู่ลาดพร้าว 124 นะครับ แยก 9 นะฮะ124 แยก 9 เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ เราแยกเป็นแผนกแผนกแผนกนะครับ มาถึงก็จอดรถสะดวกปุ๊บนะคุยถูกใจเราก็ผิดเลยนะครับ มีทั้งแผนกค้าส่งแผนกค้าปลีกนะครับ เราอยู่กันหลายสิบชีวิตนะครับ ฉะนั้นมาที่ร้านเราสามารถจัดด่วนให้ท่านได้เลยนะครับ รับรองคุ้มค่าเงินแน่นอน ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ สนใจสินค้าตัวไหนทางไลน์ 0917099960 นะครับ 0917099960 เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ID Line นะครับ หรือว่าทาง Facebook YouTube นะครับ คาร์ไบโปรดักนะครับ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับคาร์ไบรท์ โปรดักนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ